สวัสดีค่ะ ดิฉันสหดารักเกิด รหัสนักศึกษา 5401002630158 นักศึกษาภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกลและการบินอวกาศ สาขาวิชาวิศวกรรมการบินและอวกาศ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ วันนี้ดิฉันจะมาสอนวิธีการสเก็ตภาพ เพื่อทำชิ้นงานให้เป็น3มิติ ซึ่งชิ้นงานที่เราจะทำกันในวันนี้คือ ตัวประคองสปริง เชิญผู้ที่สนใจทุกท่านมาเรียนรู้วิธีการไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ ค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ ชิ้นงานที่เราจะทำเนี่ยก็คือเป็นการทำชิ้นส่วนหนึ่งของจักรยานก็คือว่าเป็นตัวประคองสปริงนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ ก็คลิกเข้าไปที่ไฟล์ค่ะ แล้วก็ New ค่ะ เลือกผ่านแล้วก็คลิกโอเคค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะบอกคร่าวๆก่อนค่ะว่าในการทำตัวประคองสปริงหรือว่าชิ้นงานของเราเนี่ย เราจะต้องสร้างภาพสเก็ตในรูปของ 2 มิติขึ้นมาก่อน แล้วถึงจะ extrude ให้กลายเป็นรูป 3 มิติขึ้นมานะคะ ค่ะ ฉะนั้นเราก็จะทำการสเก็ตภาพนะคะ โดยการเลือกคำสั่งเมนูบาร์ตรง Insert ค่ะ แล้วก็เข้าไปที่ Sketch นะคะ หรือว่าสามารถเข้าไปใช้ได้ที่ Command Manager แล้วก็ Sketch ได้เลยนะคะ ก็คลิกเข้าไปเลย ซึ่งจะสังเกตได้ว่ามี reference plane หรือว่ามี plane อ้างอิงขึ้นมา 3 plane นะคะ ก็มี front plane ค่ะ plane ด้านหน้าค่ะ แล้วก็มี top plane plane ด้านบนค่ะ แล้วก็มี right plane ก็คือ plane ด้านขวานั่นเองสำหรับวันนี้ตัวประคองสปริงของเราค่ะ ดิฉันขอเลือกใช้ front plane ค่ะ ก็คือ plane ด้านหน้านะคะ ซึ่งจะสังเกตได้ว่าเมื่อเราเอาเมาส์ชี้เข้าไปที่ plane ที่เราต้องการเนี่ย จะมีกรอบไฮไลท์สีส้มขึ้นมานะคะ ซึ่งก็เป็นการไฮไลท์เรานั่นเอง ก็คลิกเข้าไปเลยค่ะ ก็จะเห็นว่ามีลูกศรสีแดงอยู่ตรงนี้นะคะ เขาเรียกว่าเป็นการบอกถึงจุดเริ่มต้นหรือจุด origin ของชิ้นงาน ซึ่งจะช่วยบ่งบอกว่าตอนนี้เราอยู่ในแกนไหนนั่นเองนะคะ ฉะนั้นต่อไปเราจะเริ่มการสเก็ตแล้วนะคะ ก็คือ รูปแบบการสเก็ตของเราในวันนี้ค่ะ ดิฉันจะเลือกเป็นแบบลายหรือว่าแบบเส้นตรงนั่นเองนะคะ ซึ่งจะสังเกตได้ว่ามีรูปแบบการสเก็ตหลายรูปแบบด้วยกัน ก็มี circle เป็นวงกลม มีแบบ spline คือแบบ curve หรือว่าเป็นแบบเส้นโค้ง แล้วก็มีแบบ ellipse ก็มีแบบเป็นวงรีนะคะ หรือมีแบบ center point arc ก็คือเป็นแบบ ศูนย์โค้งศูนย์กลางนะคะ แล้วก็มีแบบ polygon คือมีแบบเหลี่ยมหลายแฉก หรือว่าเป็น sketch fillet หรือมีแบบมุมมนนะคะ หรือจะเป็น corner rectangle ก็คือเป็นแบบสี่เหลี่ยม โดยการเริ่มจากมุมนะคะ ก็เราก็เลือกใช้ได้ตามความต้องการ แต่สำหรับวันนี้ตัวประคองชิ้นงานของเรา เราขอเลือกใช้เป็นแบบลาย คือแบบเส้นตรงนะคะ ก็คลิกเข้าไปได้เลยค่ะ ก็จะสังเกตว่ามีดินสอรูปดินสอขึ้นมานะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็ที่มีเครื่องมือที่สัญลักษณ์รูปร่างคล้ายกับเหมือนกับไอคอนสเก็ตก็คือเป็นคำสั่งสำหรับออกจากโหมด และก็สัญลักษณ์รูปกากบาทสีแดงนี้คือเป็นการยกเลิกการสเก็ต ที่ได้ทำไปทั้งหมดแล้วนั่นเองนะคะ ส่วนเครื่องหมายถูกนะคะ หรือเครื่องหมายโอเคนี้ก็คือเป็นการตกลงที่จะใช้คำสั่ง ส่วนเครื่องหมาย cancel ก็คือเป็นการยกเลิกคำสั่งที่กำลังทำทั้งหมดนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำการวาดหรือทำการสเก็ตลงไปนะคะ ก็เหมือนเป็นการวาดรูปธรรมดาในกระดาษนั่นเองนะคะ ก็จะสังเกตเห็นว่ามีเส้นสีดำก็มีกรอบสีเหลืองอยู่ ซึ่งเส้นสีดำที่ปรากฏขึ้นมานี้คือเป็นเครื่องหมายแสดงความสัมพันธ์ของเส้นว่าขณะนี้อยู่ในแนวระนาบหรือว่า horizontal นั่นเอง ส่วนตัวเลขที่บอกอยู่ข้างๆนะคะ แล้วก็องศาเนี่ยเป็นตัวบอกความยาวเส้นแล้วก็เป็นตัวบอกองศาของเส้นด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็ปล่อยนะคะ ก็เป็นการจบการลากเส้นนั่นเอง แล้วก็เราก็ลากไปตามรูปแบบของเราที่เราต้องการนะคะ ก็จะสังเกตเห็นว่ามีเส้นประสีน้ำเงินกับเส้นประสีเหลืองปรากฏขึ้นมานะคะ ซึ่งเส้นประสีเหลืองนี้เป็นเส้นนำทางสำหรับมุมฉากแล้วก็ครึ่งมุมฉาก ส่วนเส้นประสีน้ำเงินนี้นะคะ เป็นเส้นที่ช่วยนำทางความสัมพันธ์กับเส้นล่างอื่นๆ ก็เช่นจุดปลายของเส้นกึ่งกลางของเส้นนะคะ ก็เหมือนเป็นการ guideline ของเรา เป็นการไกด์เป็นการนำทางให้เราสเก็ตภาพได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ แต่ว่าในการสเก็ต เริ่มแรกของเรานี้นะคะ ก็ยังไม่ต้องคำนึงถึง ขนาดหรือว่ารูป ร่าง คำนึงถึงรูปร่างสิ แต่ยังไม่ต้องคำนึงถึงความสวยงาม มากมายนักนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปปรับแต่งเอาทีหลังได้นะคะ เมื่อเราวาด รูปร่างของเราเนี่ยเสร็จตามต้องการแล้วเราก็สามารถกด ESC บนคีย์บอร์ดได้เลยนะคะ เพื่อเป็นการออก โอเคค่ะ ก็จะ เป็นการสเก็ต เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ต่อไปเป็นการกำหนดความสัมพันธ์นะคะ ก็คือการกำหนดความสัมพันธ์เนี่ย เป็นการ จะบอกว่าเป็นการกำหนดความสัมพันธ์เชิงรูปร่างแล้วก็มิติของเส้นล่าง ก็เช่นความขนานความตั้งฉากความร่วมศูนย์ อะไรอย่างนี้นะคะ เราจะใส่ความสัมพันธ์ลงในภาพสเก็ตหรือว่า Sketch Relation ลงไป โดยในการใส่ Sketch Relation เนี่ย เราสามารถ เลือก ส่วนประกอบของสเก็ตที่เราต้องการใส่ ความสัมพันธ์นะคะ ก็ตอนนี้ก็คือเส้นตรงก็คือพูดง่ายๆคือเราก็สามารถเลือกเส้นตรงที่เราต้องการใส่ความสัมพันธ์ได้นะคะ ถ้าเกิดเส้นตรงที่เราต้องการเนี่ยหรือส่วนของเราที่ต้องการเนี่ยมีมากกว่า2อย่างขึ้นไป ทำได้โดยการกดชิปค้างไว้แล้วก็คลิกซ้ายที่เมาส์นะคะ ก็ เป็นการเลือก นะคะ เป็นการเลือก เส้นนั่นเอง นะคะ ค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะทำการเลือกเส้นนะคะ เพื่อกำหนดความสัมพันธ์ ค่ะ เอาละค่ะ เพื่อเป็นการตรวจทานความถูกต้องนะคะ ดิฉันจะขอตรวจดูว่าเส้นที่ดิฉันเลือกเนี่ยถูกต้องแล้วหรือยังนะคะ ที่ต้องการลาย1ค่ะ ก็คือสีฟ้าแถบทึบนี้โอเคค่ะ แล้วก็ลาย11 ลาย12 ลาย5ค่ะ ลาย6 แล้วก็ลาย7 โอเคค่ะ ดิฉันต้องการให้เส้นทั้ง6เส้นนี้มีความสัมพันธ์แบบ equal ค่ะ ก็คลิกเข้าไปเลย แล้วก็คลิกถูกเพื่อเป็นการตกลงนะคะ ต่อไปค่ะ ดิฉันจะใส่ความสัมพันธ์เพิ่มเติมต่อนะคะ เอาละค่ะ ก็คือมี มีลาย 10 นะคะ กับลาย 2 ที่ฉันต้องการใส่ ดิฉันต้องการให้ทั้งสองเส้นนี้มีความสัมพันธ์แบบ parallel นะคะ แล้วก็คลิก โอเคได้เลย ค่ะ เช่นกันค่ะ เอาละค่ะ ลาย 4 กับลาย 8 นะคะ ดิฉันต้องการให้มีความสัมพันธ์แบบ parallel เช่นกันค่ะ แล้วก็คลิกโอเคได้เลย นะคะ แล้วก็ดิฉันต้องการให้สองเส้นนี้นะคะ มีความสัมพันธ์กันเหมือนกัน นะคะ ค่ะ ก็คือลาย 10 กับลาย 8 นะคะ ดิฉันต้องการมีความสัมพันธ์แบบ equal ค่ะ ก็คลิกโอเคเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็ สุดท้ายแล้วค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะกับ เส้นนี้ ค่ะ ก็คือลาย 2 กับลาย 4 นะคะ ดิฉันต้องการให้มีความสัมพันธ์แบบ equal แล้วก็คลิกถูกเช่นเดิมเลย นะคะ โอเคค่ะ ก็ ดิฉันก็ได้กำหนดความสัมพันธ์ เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งต่อไปดิฉัน จะ ทำการ ใส่ขนาด ให้กับชิ้นงานของเรานะคะ ก็คือการใส่ขนาดนี้ค่ะ ก็จะใช้คำสั่ง สำหรับใส่ขนาดนี้ก็คือ Smart Dimension นะคะ ก็ เราสามารถหาคำสั่ง Smart Dimension ได้โดยการคลิกเข้าไปที่ Tools แล้วก็คลิกไปที่ Dimension นะคะ ได้เลย แล้วก็ Smart หรือเราจะใช้ Command Manager ตรงนี้แล้วก็คลิกที่ Smart Dimension ก็ได้นะคะ โอเคค่ะ ดิฉันต้องการให้เส้นนี้แล้วก็เส้น นี้นะคะ เอาละค่ะ ดิฉันต้องการให้2เส้นนี้นะคะทำมุม 145 นะคะ ดีกรีนะคะ ก็คือองศานั่นเอง ก็คลิก Enter เพื่อเป็นการโอเคนะคะ แต่ว่าอย่าลืมว่าทุกครั้งต้องคลิกโอเคหรือคลิกถูกตรงนี้นะคะ เอาละค่ะ ซึ่งต่อไปฉันจะใส่ขนาดแบบแนวตรงหรือแบบลิเนียร์ให้กับชิ้นงานนะคะ ก็ดิฉันขออนุญาตใส่ตรงนี้ แล้วระหว่างจุดหน้าจนถึงจุดท้ายตรงนี้นะคะ เอาละค่ะ ก็คลิกซ้ายครั้งหนึ่ง แล้วก็จะปรากฏหน้าต่าง Modify ขึ้นมานะคะ ให้เราใส่ขนาดกัน ซึ่งเครื่องหมายถูกตรงนี้หมายถึงว่าเป็นการตกลงใช้ค่าขนาดในขณะนั้น แล้วก็ออกจากกรอบคำสั่ง ส่วนเครื่องหมายผิดหมายถึงกลับไปสู่ค่าเดิม แล้วก็ออกจากคำสั่งนะคะ ส่วนเครื่องหมายที่เหมือนสัญลักษณ์ไฟจราจรนี่ก็คือเป็นการเปลี่ยนใช้ค่าขนาดใหม่โดยไม่ออกจากกรอบนะคะ ส่วนเครื่องหมายบวกลบ แล้วก็ question mark นี้เป็นการเปลี่ยนอัตราการเปลี่ยนแปลงขนาดนะคะ แล้วก็เครื่องหมายนี้หมายถึงเลือกใช้ขนาดนี้ เลือกใช้ขนาดนี้ในงานเขียนแบบ2มิติด้วยนะคะ แต่ว่าเราก็พิมพ์มือลงไปเลยค่ะ ดิฉันต้องการให้เส้นนี้นะคะ มีความยาว 160 มิลลิเมตรนะคะ ก็คลิก Enter ลงไปนะคะ ค่ะ แล้วก็ดิฉันต้องการให้เส้นนี้นะคะ มีขนาด ดิฉันต้องการให้มีขนาด 50 มิลลิเมตรนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็อย่าลืมคลิกถูกต้องนะคะ ต่อไปค่ะ ดิฉันต้องการให้เส้นนี้มีขนาด 50 มิลลิเมตรเช่นกันนะคะ โอเคค่ะ 50 มิลลิเมตร ค่ะ อย่าลืมคลิกถูกต้องเพื่อเป็นการตกลงนะคะ ต่อไปดิฉันต้องการให้เส้นด้านข้างนี้นะคะ มีขนาด 40 มิลลิเมตรนะคะ 40 นะคะ แล้วก็กดตกลงอย่างเดิมนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็เป็นการกำหนดขนาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปดิฉันจะทำการลบขอบมุมฉากของภาพสเก็ตของเราก็คือเป็นการทำให้ขอบของเรามีความมนนะคะ โดยใช้คำสั่ง Sketch Fillet ซึ่งเราจะสามารถหาได้โดยใช้ที่แถบเมนูบาร์กดที่ Tools นะคะ แล้วก็ไปที่ Sketch Tools นะคะ แล้วก็ไปที่ Fillet ได้เลยนะคะ ก็จะสังเกตเห็นขอบข้างๆนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะใส่ขนาดที่เราต้องการได้เลยเป็นค่ารัศมีของมุมนะคะ ดิฉันต้องการให้เป็น 5 มิลลิเมตรค่ะ แล้วก็คลิกเลือกเข้าไปที่จุดปลายเส้นที่ต้องการนะคะ ที่จุดมุมที่เราต้องการนะคะ แล้วก็กดโอเค กด yes นะคะ ดิฉันต้องการให้ทุกมุมของชิ้นงานของเราเป็นมุมมนนะคะ จะเห็นว่าเมื่อเรากด yes แล้วนะคะ มุมของเราก็จะเป็นมีขีดสีเหลืองขึ้นมานะคะ เป็นการบอกว่าเราใส่มุมมนให้กับเขาแล้วนะ อะไรอย่างนี้นะคะ เป็นสัญลักษณ์บอกไว้นะคะ เอาละค่ะ ก็ดิฉันก็ได้ใส่มุมครบหมดแล้วนะคะ ทุกมุมแล้ว ก็กดโอเคได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นถึงจุดสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือเป็นการ extrude ก็คือการดึงชิ้นงานนั่นเองนะคะ ซึ่งการ extrude เนี่ย เป็นคำสั่งที่ทำให้เป็น3มิติ ซึ่งเป็นคำสั่งที่มีการใช้งานบ่อยที่สุดก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าเป็นลักษณะคือเป็นการทำงานโดยการดึงเอาภาพหน้าตัดออกมาเป็น3มิตินะคะ ซึ่งทิศทางการดึงด้วยคำสั่ง extrude เนี่ยก็จะมีทิศทางตั้งฉากกับภาพสเก็ตหรือเป็นแนวเดียวกับเพลนด้านหน้านั่นเองนะคะ เราสามารถหาคำสั่ง extrude ได้จากไปที่แถบเมนูบาร์แล้วก็ไปที่ insert แล้วก็ boss base แล้วก็ extrude ได้เลยนะคะ หรือว่าเราจะสามารถไปที่ features แล้วก็ extrude ก็ได้นะคะ เอาละค่ะดิฉัน นะคะ เดี๋ยวดิฉันขออนุญาตลากออกมานิดนึงเพื่อความเห็น อย่างชัดเจนนะคะ กดเครื่องหมายถูก โอเคค่ะ เราจะทำการ extrude ดิฉันจะเลือกคำสั่ง extrude ตรงแถบ Command Manager นะคะ กด extrude เข้าไปเลยค่ะ เราก็จะสังเกตเห็นว่า มีมุมมองของชิ้นงานของเราเนี่ยค่ะ จะ เป็นรูปแบบ Trimetric โดยอัตโนมัติ เพื่อให้เห็นถึงความลึกของชิ้นงานนะคะ แล้วก็จะเห็นลูกศรที่ ชี้อยู่ที่บริเวณกึ่งกลางชิ้นงาน ซึ่งเราสามารถคลิกเมาส์ค้างไว้แล้วก็ลากเพื่อที่จะดึงไปด้านหน้าหรือด้านหลังได้นะคะ เดี๋ยวดิฉันจะลองลากลงมาข้างหน้าดูนะคะ ก็จะสังเกตเห็นมีไม้บรรทัดสเกลที่คอยเป็นหลักสำหรับการดึงชิ้นงานอย่างคร่าวๆด้วยนะคะ ค่ะ แต่ดิฉันจะขอ ใส่เดฟหรือความลึกนะคะ ไปที่ 40 มิลลิเมตรนะคะ แล้วก็ เป็นแบบ blind นะคะ โอเค แล้วก็คลิก ก็จะเห็นว่า ตรงนี้เนี่ย มีอยู่หลายคำสั่งด้วยกันนะคะ ซึ่งคำสั่ง extrude เนี่ย ก็จะมีคำสั่ง direction 1 นะคะ ก็เป็นกรอบหลักที่ใช้ในการใส่ค่าที่ต้องการ ให้ชิ้นงานเกิดการดึงนั่นเองนะคะ ปกติเราก็จะใช้ blind ค่ะ ซึ่งหมายถึงการดึงขึ้นมาแบบปกติ นะคะ แต่ก็จะมีอีกหลายรูปแบบนะคะ ก็จะมี up to vertex up to surface offset from surface up to body mid plane นะคะ mid plane ก็คือเป็นการดึงทั้งสองทิศทางไปพร้อมกันนั่นเองนะคะ แต่เราจะเลือกเป็น blind ก็คือเป็นการ ดึงขึ้นมาแบบปกตินะคะ ส่วน อันนี้ก็ เป็นการใส่ค่า depth หรือใส่ความยาวที่ต้องการให้เกิดการดึงนั่นเอง นะคะ ส่วน อันนี้ก็เป็น draft on off นี่ก็คือเป็นการ เหมือนเป็นการ draft outward ก็คือเป็นการใส่ องศาลู่ออกหรือลู่เข้านะคะ ให้กับชิ้นงาน แต่อันนี้เราจะไม่ใส่นะคะ เราจะไม่ใส่ นะคะ แล้วก็มี direction 2 หรือ direction 2 เนี่ยนะคะ ก็เป็นกรอบคำสั่งที่ ใช้เพื่อ ให้ชิ้นงานเกิดการดึงไปในทิศทางตรงกันข้ามกับ direction 1 นั่นเอง นะคะ ก็ลองเลือกใช้กันดู นะคะ ส่วนวันนี้ดิฉันต้องการให้ความลึกหรือ depth เนี่ย หรือความหนาของชิ้นงานเป็น 40 มิลลิเมตรนะคะ แล้วก็เป็นการดึงแบบปกติคือ blind นั่นเองนะคะ ก็กดถูกไปได้เลย โอเคค่ะ ก็จะสังเกตเห็นว่าชิ้นงานของเรามีตัวเครื่องหมายบวกๆเต็มไปหมดเลย นั่นก็คือถ้าเกิดเราคลิกเข้าไปที่เครื่องหมายบวกนั้น เราก็จะสามารถเห็น เขาเรียกว่าเป็นแสดง ภาพสเก็ตที่เป็นหน้าตัดของ Extrude ได้ แล้วก็มี บอกว่า มีการแสดงขนาดขึ้นมา เดี๋ยวเราลองคลิกเข้าไปดูนะคะ <coughs> ก็จะเห็นขนาด ที่เราใส่เอาไว้เมื่อตอนที่เรา สเก็ตนั่นเองนะคะ ดิฉันก็จะเช็คดูนะคะว่าถูกต้องหรือไม่ ก็คือความยาว 40 มิลลิเมตร มุมองศา 145 องศา แล้วก็ตรงนี้เป็น 50 มิลลิเมตร ตรงนี้ 50 มิลลิเมตร แล้วก็ข้างล่างนี้ 160 มิลลิเมตร แล้วก็ความลึกหรือ depth 40 มิลลิเมตร แล้วก็ องศามุมมนตรงนี้ 5 มิลลิเมตร เป็นอันถูกต้องแล้วนะคะ ก็ <coughs> สำหรับตัวประคองชิ้นงานของเราก็เสร็จสมบูรณ์ แล้วนะคะ เรียบร้อยแล้ว <coughs> อย่าลืมเซฟไฟล์งานทุกครั้งนะคะ ก็กดไปที่ไฟล์แล้วก็เซฟ ได้เลยนะคะ แล้วก็ เข้าไปใน ไฟล์งานที่เราต้องการเซฟ ดิฉันต้องการเซฟเป็นชื่อ ตัวประคองชิ้นงานนะคะ <coughs> ตัวประคองชิ้นงาน 1 ละกันนะคะ แล้วก็กดเซฟได้เลย นะคะ <coughs> ก็สำหรับวันนี้ ก็ วิธีการทำตัวประคองสปริงก็ จบลงเพียงแต่เท่านี้แล้วนะคะ ดิฉันหวังว่า ในการทำตัวประคองสปริงครั้งนี้เนี่ย ก็ทำให้ท่าน ผู้ชมเนี่ยสามารถที่จะเลือกใช้ชิ้นงาน เป็นมากขึ้นนะคะ ก็ สามารถลองไปทำกันดูได้ค่ะ ก็ดิฉันสหดาละเกิด ขอจบการนำเสนอการ สอนแต่เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ